สวัสดีค่ะ วันนี้บิวอยู่กับนาวาร่านะคะ ที่มีกล้อง 360 องศา และได้มือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะคันนี้บอกเลยจัดยอดได้เต็มค่ะ ใครที่จองกับบิวตอนนี้นะคะ ออกรถ0 บาทกับบิวได้เลยบิวฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ใครอยากดูนะคะว่าออปชั่นจะจัดเต็มมากแค่ไหนที่ติดตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถภายในตัวรถนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บิวด้วยนะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดติดตามให้บิวด้วยค่ะ ท้ายคลิปบิวจะเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆดูกัน ใครที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถดูคลิปบิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะบิวมีจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยค่ะฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่คิดเลยแม้แต่บาทเดียวนะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูนะคะ รายละเอียดรอบๆตัวรถและภายในตัวรถกันค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้านะคะคันนี้ได้เป็นตัว Nissan Navara เครื่อง 2005 ตัว VL เป็น double cab ค่ะเกียร์ออโต้นะคะ และออปชั่นจัดเต็มมากเพราะว่าได้ตัวท็อปสุดเลยค่ะ เป็นตัวขับ 4 นะคะ 4WD นะ ใครหาอยู่บิวบอกเลยว่าอย่าพลาดค่ะ จัดยอดได้เต็มด้วยนะคะ รายละเอียดดีมาก ๆ เลยนะคะ ไฟหน้านี่ได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ และได้ไฟ daytime เป็น LED ด้วย ไฟสปอตไลท์มีมาให้นะคะ ก่อนปล่อยบิวจะจัดการให้นะ ที่ไม่ติดไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกังวล กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ อย่างสวยเลย บอดี้เป็นสีดำนะคะ เหลี่ยมมุมชัดๆ แบบนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำมาแน่นอน ซุ้มล้อกว้างมาก ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานและได้ยางบริดจสโตนปี 23 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้ กล้องมีให้ 360 องศาเลยค่ะ ทั้งด้านข้างและด้านหน้าและด้านหลังนะ มือจับเป็น Smart Entry ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ติดฟิล์มเซรามิกให้แล้วรอบคันค่ะ คิ้วกันสาดมีมาให้พร้อมที่จับ rack พร้อมใช้เลยและบันไดนี่สมบูรณ์สุดๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในกันนะคะ ว่ารถจะสวยแค่ไหน มาดูกันที่ภายในนะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นสีดำล้วนเลยค่ะ ดูสปอร์ตสุดๆเลยนะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ทรงสปอร์ตค่ะและเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยแอร์แบ็กมีให้รอบคันเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธและโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อวิทยุได้ด้วย มี cruise control มาให้พร้อมเลยค่ะ และนี่คือเลขไมล์ของเขานะคะ นี่เลย หน้าจอเป็นดิจิตอลแบบนี้เลยค่ะ และได้วิทยุเดิมแท้จากศูนย์นะคะ สามารถ touch screen ได้ เดี๋ยววิวจะลองกล้องให้พี่ดูกันนะ มาดูกันต่อที่ตัวกล้องนะคะ นี่เลยค่ะ360องศาเลยค่ะดูได้รอบรถเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่ารถเรานะคะจะถอยชนนะบอกเลยว่าใครที่ ขับรถไม่ค่อยเก่งนะคะถอยเข้าซองไม่ค่อยเก่งพี่มาเอาคันนี้ไปได้เลยนะ บอกเลยว่าขับง่ายขับสบายแน่นอนและมี Navigator มาให้พร้อมด้วย นี่เลยค่ะ เป็นปุ่ม Push Start ค่ะสามารถเหยียบเบรกกดและก็เครื่องยนต์ทำงานทันที และคันนี้นะคะเป็น Air Duo ด้วยนะคะเป็น Air Auto แล้วก็ยัง Duo แยกซ้ายขวาด้วยค่ะ ลูกค้าจะนั่งจะเป็นคนนั่งนะคะก็นี่เลยปรับได้เลยหรือว่าคนขับ ก็ปรับได้เลยค่ะหนาวร้อนเราไม่เท่ากันเนาะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับง่ายขับสบายมากๆเลยและปรับขับ2ขับ4ได้เลยค่ะนี่ ทางลาดชันบอกเลยว่าเอาตัวขับ4ไปคุ้มสุดๆและจัดยอดได้เต็มด้วยนะคะราคาเปิดตัวป้ายแดงไปเป็นล้านเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้แต่บอกเลยว่าหันราคาจากป้ายแดงไป 600,000 กว่าบาทด้วยกันนะคุ้มสุดๆเลยค่ะเดี๋ยววิวจะพาไปดูด้านหลังนะคะแล้วเดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆดูกันนะท้ายคลิป ด้านหลังกว้างนะคะ นั่งสบายเลยค่ะไม่ต้องกังวลเลยนะว่านั่งด้านหลังแล้วจะอึดอัดนะคะนี่ ที่นั่งกว้างค่ะ เว้นระยะวางเข่าได้เลย มีแอร์ให้แยกซ้ายขวานะคะ และที่วางแก้วมีให้พร้อมเลยค่ะ สมบูรณ์สุดๆเลยค่ะทั้งคันคันนี้บอกเลยว่าใครจะเอาอย่าช้านะคะ คันนี้โคตรสวย คันนี้นะคะติดแครี่บอยมาให้พร้อมเลยนะแต่ถ้าใครไม่ชอบแครี่บอยนะคะแจ้งบิวได้เลยค่ะบิวออกให้ได้ ตัว VL ตัวท็อปสุดนะคะ built-in กล้องถอยมาให้พร้อมเลยออปชั่นจัดเต็มสุดๆไปเลยค่ะ บิวบอกเลยว่าทั้งภายนอกภายในนะคะสมบูรณ์มากๆเลยนะเอาไปใช้งานกันที่บ้านได้เลยค่ะ จะเอาไว้ขนของขนคนได้หมดเลยค่ะลูกค้าท่านใดที่มีครอบครัวใหญ่นะคะสามารถเอารถกระบะไปได้เลยเพราะว่ารถกระบะนะคะนอกจากจะ ให้ ลูกเมียเรานั่งแล้วนะคะหรือว่าให้สามีเรานั่งแล้ว ก็ยังเอาไปทำงานได้ด้วยขนของขนเงินขนทองได้เลยนะใครที่สนใจก็ รีบทักมานะคะเดี๋ยวบิวจะพาดูห้องเครื่องกันนะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะดูคลิปบิวได้เลยนะ ไปดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ นี่เริ่มกันจากน็อตตัวหน้านี่เลยนะ รอยมาร์ค QC โรงงานยังอยู่เลยนะคะ ไม่มีชนแน่นอนนะ ทุกอย่างเดิมแท้จากศูนย์นะคะ ถ้ารถโดนชนนี่ยังไงก็ต้องถอดนะคะ ตรงนี้นะ นี่ รอยมาร์ค QC จากวิศวกรโรงงานนะคะ ยังอยู่เลยนะ น็อตไม่เคยโดนไขค่ะ คานเดิม 100% นะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนี่ค่ะ เม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ บอกเลยว่าเดิมมากค่ะคันนี้และออปชั่นจัดเต็ม แม้แต่ฝากระโปรงยังไม่เคยถอดเลยนะคะ แสดงว่ารถคันนี้แม้แต่สะเก็ดหินก็ยังไม่เคยที่จะกระเด็นใส่เลยนะ เพราะไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ นี่ค่ะ ปกติรถมือสองนะคะ ถ้าไม่มีการชนก็จะเก็บสะเก็ดหินนะ แต่นี่คือสมบูรณ์สุดๆเลย ใครจะเอาก็รีบนะคะ บอกเลยว่านาวาร่าไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ แล้วเราสามารถจัดยอดได้เต็มให้ด้วยนะคะ ห้องเครื่อง นะคะ แห้งสะอาด ไม่มีน้ำมันเยิ้มค่ะ นี่ค่ะ อยู่ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์กับเราได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยค่ะ และฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ใครสนใจรีบทักค่ะบิวที่เบอร์ 0929241734 ที่อยู่ด้านล่างนี้ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ add ไลน์มาสอบถามบิวก่อนก็ได้ หรือจะส่งเอกสารมาให้บิวดูเบื้องต้นก่อนได้ ถ้าเอกสารไปได้ก็ค่อยทำจองกัน บิวให้โอนจองเข้าบริษัทนะคะ ไม่ใช่เข้าบัญชีเซลล์ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องการโกงไม่มีโกงแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เจ้านาวาร่าเครื่อง 2005 ตัว VL ได้เป็นตัวท็อปสุดค่ะ ออปชั่นจัดเต็มมีกล้อง 360 องศาให้ทุกอย่างคือจัดเต็มสุดๆ บิวตั้งราคาขายให้เพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเพียงแค่ 8,000 กว่าบาทนะคะ ใครที่อยากได้รีบเลยค่ะ รีบทักมาจับมาจองนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จองกับบิวผ่านคลิปนี้นะคะ บิวให้โปรโมชั่นพิเศษ ออกรถ0 บาทฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ใครที่อยากได้ รีบจองนะคะ ไม่ได้มีแค่ออกรถ0 บาทนะ เพราะว่าบิวฟรี ทุกอย่างบิวฟรีเป็นบัตร VIP ดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ดูแลกัน 24 ชั่วโมงเลยนาน 1 ปีและดูแลทั่วประเทศด้วย มีบริการหลังการขายให้ดูแลเครื่องเกียร์ให้พร้อมค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีเลย สนใจรีบทักมานะคะ ที่เบอร์ 0929241734 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ add ไลน์มาสอบถามบิวก่อนได้เลย วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บิวด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย วันนี้บิวไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ